ถ่ายถ่ายภาพข้างหน้าด้วยค่ะ ชิดกันหน่อยค่ะ ตรงกลางตรงกลางเลยค่ะ เชิญแขกถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะใครอยากจะถ่ายภาพกับนางงามนะคะ ก็ถือหน้าโอกาสนี้เชิญขึ้นมาถ่ายภาพได้นะคะ
Please feel free to come up and take some photos.
ให้ให้นางงามสามคนก่อนให้นางงามสามคนก่อนเสร็จเดี๋ยวค่อย ก่อนครับให้นางงามสามคนก่อน
ขอกล้องนี้นะครับผมมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ขออีกรูปนะครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
อืม กูติ๊กไม่รอเลยนะ <laughs> เร็ว เออยอด ยินดีด้วย
ได้ได้เดี๋ยวไงผม